อาหารอีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน
มาละบานเมื่อกี้ ที่กับปุ่นที่นั่น ปุ่นก็มีปุ่นใหม่แล้วนี่
เดี๋ยว โอ้ยมันบ่แม่นของอาหารโปรดแต่ใดแต่ไรแล้วก๋วยเตี๋ยวกัน
ต้มปลากดไปลุง ต้มปลากด
เออข้าวปุ้นนั่นดีกว่านะก๋วยเตี๋ยวนั่น มันโง่ หรือมันจังไดมันกินดูโหดบ่มันแซ่บบ่มันมักจะได้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ไปกี่คือกันเลยปะ ไปเฮ็ดงานปะกินก๋วยเตี๋ยวโอ้ยบ่กินน้ำเจ้า
ลุงปลากด อันนั้นอยู่ในหัวมัน
ปรากฏมาจะห่วยท่าเลยนี่
มอง มอง
อืม
โอ้ยอันนี้ลุงต้มเองหรือว่าป้าต้มให้กิน
ไป ต้มเอาเองเลย
โอ้ถ้าลุงต้มเองเนี่ยเอ้ย เอ้ย
นี่ปรากฏ กินเข้าไปบัดนี้
กูในห่วยบ่เนี่ย
อีสานบ้านเฮาบ่อึดแนวกินถ้าหา
กู
แมนทหาร
ถ้าบ่หาก็บ่มีเด้อล่ะ
แมน
ขุดเอาแล้วก็ปูห่วยเลยเนี่ยเนี่ย
กระปู